UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกเลยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวมาซิลในร่างเก้าดาวที่อดีตหลักของเรานะครับที่เพิ่งอัพขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับแบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเนาะก็มีอีเวนต์นะครับเรียกได้ว่าเป็น login แจกของนะครับไม่ใช่ตาราง login แต่ว่าเป็นตาราง login แบบประจำวันอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งตอนแรกในไลฟ์เนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะมาสี่ทุ่มนะครับมันก็ไม่มาที่อ่าสรุปก็คือมันมาตอน สิบโมงเช้าแทนนั่นเองนะครับผมก็กดรับกันได้เลยนะครับของรางวัลก็ไปดูในภารกิจกันได้ครับว่าถ้าสะสมครบนะครับเท่าไหร่ก็จะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะตามนี้เลย เดี๋ยววันนี้มาดูน้องมาซิลกันหน่อยมาซิล อยู่นี่เลยนะครับน้องมาซิลนะครับผมเนาะอ่ะเป็นเก้าดาวแล้วก็โชคดีมากนะครับที่อัพขึ้นเก้าดาวแล้วได้ความสามารถเป็นต่อต้านหยุดเวลาแบบในครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบดีมากนั่นเอง <laughs> เกียร์ครับผมใส่เป็น ของธาตุไม้นะครับทั้งหมดถึงชิ้นเลยเนาะนะครับจะเป็นเครื่องแบบกลุ่มตัวชินเซนนะครับผมเนาะประมาณนี้เลย เน้นลด cooldown Ranger ไปนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแว่นนะครับผมอันนี้เป็นโดนแน่นอนนะครับพลังโจมตีรวมแล้วก็ลด cooldown Ranger ครับ รวมๆแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหลบร้อยต้านร้อยนะครับผมประมาณนี้ลดแร่ด้วยนะครับตัวนี้ในร่างเก้าดาวเนี่ยแร่อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่ในตัวปกตินะครับไปดูความแม่นยำ skill เป็นพวกดาวบง damage กันบ้างครับว่าเป็นยังไงครับมาซิลเนี่ยมันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ สุดยอดอะ <laughs> อ่ะมาดู ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค เอ๊ะ เรามีมาซิลอยู่อยู่ทีมอื่นไหม อ๋อนี่นี่โอเคเดี๋ยว ถ้าเราเอา buff กลุ่มไปเดี๋ยวพลังโจมตีมันไม่เสถียรมันต้องเอาไปตัวเดียวนี่ ไปมาซิล ออกมาเลย อ่ะคนนิ่งพักพวกมาเฉยเลยเอา วิ่งไปนะครับ buff นี่ นะครับโอ้โห damage น่าจะหมดหลอดครับรวมของไก่ทองด้วยนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห น้องคือแบบคนนิ่งพักพวกเก่งเวอร์ มีทีมไหนที่เรายังว่างอยู่ไหมอ่ะ ผมไม่มีเราไม่มีทีมว่างเลยเอาโอเคลองดูแล้วกัน มาซิลมาซิลนะครับ damage มาซิลไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนี่เอาโอเคตัวเดียวละ buff ปิ้งช้าหน่อยครับช้าหน่อยทำใจครับมันมีความโกงตรงอื่นเนาะนะครับแต่เรื่อง buff ในเรื่องใช้ skill มันจะช้าหน่อย ปั้นงูบิน ปุ๊บอ่านะครับถ้าใส่อัปเกรดธาตุนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะความแม่นยำ skill ใส่ด้วยนอนแล้วก็คือแม่นนั่นเองนะครับผมค่อนข้างแม่นเลย นี่นะครับผมไปดูความแม่นยำ skill กันบ้างครับว่าจะแม่นแค่ไหนนะครับ อันนี้คือเป็นร่างที่ใส่โดยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแม่นมากอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าข้ามเดือนไปแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยครับมาซิลจะดีแค่ไหนนั่นเองนะครับมาออกมาตัวเดียวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดครับตัวนี้ค่อนข้าง ลึกเลย skill โจมตี ปั้นงูบินเร็วปั้นงูบิน หน้าป้อมนี่นะครับโดนทั้งแถบครับ นี่คือความแม่นยำ skill ของตัวมาซิลนะครับส่วนเป็นโคลนเพื่อนนะครับก็ค่อนข้างติดดีครับติดดีแบบติดดีมากๆอ่ะนะครับผมในเดือนนี้นะครับเราต้องเดี๋ยวเราเอาไว้ลองแบบทดสอบดูว่าระหว่างในเดือนนี้กับข้ามเดือนไปเนี่ยนะครับน้องจะ ติดดีแค่ไหนนะครับสำหรับตัวโคลนนิ่งพรรคพวกแบบเวอร์ชันใหม่แล้วก็พวก skill ของน้องด้วยนะครับเนาะ อืม อ่ะตามนี้แต่ที่แน่ครับภายในเดือนนี้เก่งแน่นอนนะครับแต่ไม่ได้โกงไม่ได้แบบอะไรมากแต่ว่าเก่งครับตัวนี้ เอาละไปกันต่อ เออไปดูกันใน พี วี พี กันบ้างแล้วกันนะครับว่าเออจะเก่งแค่ไหนนั่นเองนะครับไป พี วี พี นะครับอ่ะโดนตีไปเยอะเหมือนกัน มา หุ้ยมาซิลเหมือนกันโอ้โหเกียร์สุดกว่าเราอีก เกียร์ธาตุไม้สามชิ้นเลยโอ้โห เก้าดาว max หลายตัวจังเลย โอ้คู่กินทุกิอ่ะลองเล่นดูครับ เขามีกินทุกิกับคางูระนะครับ combo เพิ่มแร่หนึ่งพันแบบตึงๆ ปล่อยตัวไป นี่ปิ๊งโอ้แล้วปิ๊งได้ยมทูตปิ๊งอีกหนึ่งรอบได้บอสมืดโอ้โห นี่คือความโกงของคนในพรรคพวกครับบอกเลย นี่ปิ๊งอีก ปิ๊งไหมไม่ปิ๊งไม่ปิ๊ง ปิ๊งอีกปิ๊งอีกปิ๊งอีก อ่าไม่ปิ๊งแล้วโอ้โหหยุดปิ๊งซะแล้ว ปิ๊งโอ้โหปิ๊งได้เมกูมินอะแล้วการที่แบบคนยิงพรรคพวกมันออกตัวทำ damage อะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ของดีอะบอกเลยนะครับนี่ไงปิ๊งอีกแล้ว ปิ๊งอีกไหมเอาปิ๊งอีกคือถ้าถามว่าสังเกตยังไงปิ๊งยังไงคือคือมันจะมีตัวละครที่มันลอยออกมาลอยแบบลอยจากบนฟ้าลงมานะครับอันนั้นคือโคนิ่งพรรคพวกนะครับเนาะมันจะลอยนี่ไงเมเมกูมินออกมา มีไหมมีอีกไหม ปิ๊งปิ๊งอีก ไม่ติดแล้วเริ่ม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 ไม่ติดแล้วชมเยอะๆเริ่มเริ่มไม่ติดแล้วน้องงอนนี่อ่ะลูเดียสออกมา ปิ๊งอ่ะบอสมืดเนี่ยนะนี่คือโคนิ่งพรรคพวกครับดีมาก <coughs> คือแบบ เป็น skill ที่แบบความสามารถที่แบบดีอะนะครับคือถ้ามันได้หยุดเวลาด้วยเนี่ยนะครับในได้ต่อต้านหยุดเวลานะครับในร่างอ่าเก้าดาวเนี่ยคือครบเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอ้อันนี้เก้าดาว max เยอะมากอะ โหอัปเกรดท่าแสงด้วย เขาไม่มีอัปเกรดมืดแต่เขามีอัปเกรดแสงอะตัวนี้มีอัปเกรด อ๋อ อันนี้ไม่ได้ใส่อัปเกรดหรอ โอเค น่ากลัวอยู่ครับทีมนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามาซิลเราจะสู้ได้ไหม ไปมาซิล เริ่มเกมปล่อยตัว ปิงโอ้ปิงได้เจม่วง ปิงอีกหนึ่งตัวได้ไกลทองโอเคนะ เรียกได้ว่าแบบเป็นการปิงที่แบบปิงหนึ่งตัวได้ใครเมื่อกี้ไม่เห็นไม่ได้ดู <laughs> มันปิงออกใครเมื่อกี้ ปิงโอเคนะครับผมเนาะความสามารถล่าไอตัวคนเพื่อนเนี่ยค่อนข้างติดดีมากครับแล้วก็ความสามารถไอ skill โจมตีของเขานะครับเราจะเห็นว่ามันจะเป็นอ่า buff รูปงูบินนะครับเป็นเส้นๆเนี่ยติดหัวฝั่งตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะตัว ranger ธาตุน้ำเนี่ยจะโดน skill ของมาซิลง่ายหน่อยนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ด้วยความที่มาซิลอ่ะคือมันดีตรงที่ว่า skill ดีความสามารถดีนะครับพวกเอ่อ skill กว้างอะไรพวกนี้นะครับแต่มันก็ต้องมีข้อเสียครับอย่างเช่นแบบยืนไม่ค่อยไหวบ้างแหละบางบ้างแหละนะครับผมหรือแบบ เอ่อ จะพูดยังไงดีอะตัวละครของตัวคือมาซิลมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันยืนใกล้ไปนิดนึงนะครับก็ก็ถือว่าใกล้ไหมก็ใกล้แหละเออบาล็อกเนี่ยเอ้ยไม่ใกล้ดิยืนบาล็อกไม่ได้ไม่ได้ใกล้เลยยืนไกลอยู่นะครับคือมันยืนยืนไกลแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือมันเนี่ยอ่าค่อนข้างเบาบางมากเลยอะ น้องเป็นผู้หญิงที่แบบเปราะบางมากนะครับคือแบบโดนสะกิดนิดหน่อยเนี่ยคือน้องก็คือแบบรับทุก skill เหมือนกันนะครับเหมือนมายากลเหมือนตัวกินโทกิเลย โดน stun โดนเอ่อเปลี่ยนร่างโดน damage อะไรพวกนี้คือน้องจะโดน skill ง่ายมากเนาะแล้วก็โดนสะกิดนิดนึงก็คือตายแล้วนะครับสำหรับตัวมาซิลอืม เอาเราไปกันต่อฮะไม่พูดพร่ำทำเพลง รูเรียสเก้าดาวไม่ได้ใส่โอ๊ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาเอาอัปเกรดธาตุไฟไปใส่กับรูเรียส สงสัยเกียร์เหลือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าปล่อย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 มาซิลปิ้งอ่ะไม่ไม่ติดแล้วละ ปิ้งไม่ติดแล้วโอ้โหเริ่มแล้ว มาซิลปิ้งไม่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 ติดแล้วไม่ติดแล้วอ่ะลองดู skill ของมาซิลหน่อยครับอ่าเห็นไหมนี่นี่นี่หัวกินโทกิ เห็นไหม เออเป็นหัวกินโทกิ มันอยู่บนหัวกินโทกิเลยเมื่อกี้ skill มีใครโดนอีกไหม มันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดนะครับแล้วก็มันลด อ่าเขาเรียกว่านะลดระยะโจมตีของศัตรูไปด้วยนะครับทำให้ตัว ranger ที่มันยืนไกลๆเนี่ยมันต้องเดินขึ้นมานะครับมันทำให้มันเสียเวลาในการเดินเสียเวลาในการแบบใช้ skill เนาะนะครับผมเนาะอืม นี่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 เห็นไหมโดน stun ง่ายครับนี่เดินยืนแบบงงๆเต็มเลยนะครับมาซิล เราก็พยายามต้องใส่เกียร์ครับต้องพยายามแบบใส่เกียร์หนาๆเกียร์ครบๆนะครับหลบร้อยต้านร้อยพลังชีวิตอะไรพวกนี้นะครับเนาะต้องใส่ให้น้องครบๆหน่อยนะครับน้องจะถึงจะสามารถที่จะยืนได้และได้ดีนั่นเองครับอย่างเกียร์ใหม่ตัวไม่ใช่เกียร์ใหม่ดิอย่างไอเกียร์ที่เพิ่งแจกฟรีไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่เป็นเข็มฉีดยาน่ะก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับอืมเห็นไหมนี่โอ้โห โอ้ปล่อยตัวเร็วด้วย อือหือเก้าดาวนะครับ คือคนปั้นเก้าดาว max ก็มีเยอะมาซิลนะครับ พอแบบตัวมันอาจจะไม่ได้เก่งมากไม่ได้โกงมากอย่างมาซิลอ่ะ แต่การโคลนเพื่อนของมันคือมันไม่มี cooldown ไง ถ้ามันปล่อยได้แบบ ถ้ามันแบบปล่อยแบบสองวิอย่างเงี้ย แล้วมันแบบติดโคลนเพื่อนเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็ทำให้เราได้เปรียบเหมือนกันในเรื่องของการเล่น พี วี พี นั่นเอง เราก็เลยเราก็เลยแบบเห็นตัวมาซิลเนี่ยเยอะแยะนะครับ แบบหลายๆทีมเลย แล้วก็บางทีมเนี่ยตัดสินใจเก้าดาว max กันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามผมระยะยาวเนี่ย ผมว่ามาซิลเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อืม คิดว่านะ ในความคิดผมผมว่ามาซิลอาจจะอยู่ได้ไม่นาน โอ้โหลูเดียส โอ้โห อ่ะลองดูกับทีมนี้ ใช่ไหมน่าจะแพ้ เพราะว่าเขาเก้าดาว max เยอะกว่า แต่ก็ลองสู้ดูฮะ บอสมืด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาซิลไม่ติดด้วย อ่ะทุกคนสังเกตมาซิล ปั้นงู นี่ อ่า แล้วก็ปั้นงูใส่อควาไปเลย นี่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 โอ้โห โดนหยุดเวลาเลยครับ อืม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 โอ้โหโหโห ฝั่งตรงข้าม เพิ่มแร่หนึ่งพันโหดมาก นี่มาซิลนะครับ ติดหัวบอส เห็นไหมเห็นไหมพอมันติดไอ้มาซิลเนี่ยด้วยความที่ skill มันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดใช่ไหม ถ้ามันเผลอไปติดหัวบาไอตัวบอสมืดเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็คือบอสมืดมันจะต้องเดินขึ้นมาข้างหน้าอีกหน่อยนึง เพราะว่ามันโดนลดระยะโจมตีลงนั่นเองครับ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มันก็เลยแบบโอ้โห มันค่อนข้างที่จะดีอะนะครับ ตัวมาซิลเลย ผมว่ามาซิลเนี่ยน่าจะมาทรงเดียวกันกับเทนกะนะครับ ก็คือเทนกะเนี่ยเป็นตัวที่โห damage หนักมาก skill ค่อนข้างครบมากเลยนะครับ ตายยากยืนไกลพวกนี้เนาะสำหรับตัวเทนกะ แต่ว่าเทนกะก็ตามสภาพครับเห็นไหมใช้ได้ไม่กี่เดือนครับ แล้วก็หายไปนะครับ แต่ว่าเทนกะเนี่ยความสามารถมันแบบมันไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ตัวมาซิลเนี่ยความสามารถมันโอเคกว่านะครับ โคลนนิ่งพรรคพวกกับต่อต้านหยุดเวลาเนี่ยมันใช้ได้แบบมันใช้ได้ดีเลยแหละนะครับผมเนาะตัวมาซิลเนี่ยก็อาจจะได้เห็นกันตลอดทั้งปีนี้แหละนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครเปิดได้ตัวมาซิลเนี่ยปั้นมาเลยครับ hyper max มาเล่นก็ได้ ไม่ต้องถึงขั้นเก้าดาวก็ได้ถ้าเราแบบเกียร์ไม่ดีหรือแบบเอ่อไม่แบบไม่ชัวร์ในแบบดวงตัวเองอะไรเงี้ยเวลาอัพขึ้นเก้าดาวเนาะนะครับแล้วก็แบบใช้แค่ hyper max ก็ได้ครับนี่เห็นไหมเก้าดาว max hyper max ก็เก่งมากแล้วครับสำหรับตัวมาซิลนะครับเราแค่แบบเอ่อเน้นปล่อยตัวเร็วๆนะครับให้มันแบบโคลนนิ่งพวกมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าจังหวะมันแบบมันดีๆมันโคลนแบบอ่ามันโคลนได้ตัวทำ damage ของเรานะครับโคลนได้บาร็อกได้บอสมืดได้เมกูบินได้รูเดียสอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้ามันโคลนออกแบบตัว damage damage อย่างเงี้ยเรายิ่งได้เปรียบเลย เอาละทีมนี้น่าจะพอสู้ได้เพราะว่าเก้าดาว max เขามีแค่ตัวเดียว ไปเลยฮะนี่เลยผมยังเหลือมาซิลอีกตัวหนึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไว้ทำอะไร <laughs> อยากได้ไลออสนะผมตามหาไลออสแบบอยากได้ไลออสมากแต่คือแบบยังเปิดไม่ได้เลยไลออสนะปัจจุบัน ซึ่งมันก็จะหมดอีเวนต์ไปแล้วอะแต่ไลออสยังไม่ออกให้ผมเลย อยากเอามาไว้วิ่งเล่นคู่กันนะครับ อ่ะมาซิล ออกมา โคนิ่งพักพวกโชว์หน่อยปิ้งนี่ปิ้งเห็ดพิษเป็นไงแจ่มเลยอ่ะมาดู skill สิงูบินติดหัวฝั่งตรงข้ามไหม เออเราอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าบางทีนี่นี่คือ skill มันแบบอ่ามันเหมือนมันทับซ้อนได้สูงสุดประมาณสาม skill มั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อบางทีมัน skill ของมาซิลเนี่ยมันโดนไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันถูกทับโดย skill ของ Ranger ตัวอื่นอยู่นะครับ พวก debuff พวกนี้มันซ้อนทับกันได้ไม่เยอะมาก มันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่เนี่ยแต่เราก็เห็นติดครับ หัวฝั่งติดอ่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับติด debuff ของมาซิลเยอะเลย นี่เป็นไง easy ไหม คือแบบนั่งเล่นแบบ easy เลยนะครับผมเนาะสำหรับตัวมาซิลที่เอามาเล่นกันในวันนี้นะครับผมอ่ะถ้าใครมีถ้าใครยังไม่ได้เปิดตามหาก็ได้ครับผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรครับเป็นตัวที่เก่งครับเป็นตัวที่เก่งแต่ไม่ได้โกงนะครับผมเนาะอยู่ในระดับที่แบบในเก่งนะครับไม่ได้แบกไม่ได้โกงมากนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครอยากขึ้นเก้าดาวก็ ลุ้นเอานะครับถ้าเก้าดาวแล้วได้ความสามารถนี้ตามผมนะครับตัวละครมันก็จะเก่งขึ้นแต่ว่าถ้าเราได้เป็นพลีชีพหรือเป็นต่อต้านลำนำเนี่ยตัวละครมันก็จะ drop ลงไปหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะนะครับอ่ะถ้าใครมีวัตถุดิบไม่เพียงพอก็ใช้เป็น Hyper Max ก็ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวรีวิวตอนนี้นะครับก่อนหมดเดือนนะครับเดี๋ยวหลังอ่าหมดเดือนนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งว่ามันจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยจ้าจะไม่คิดหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ